เราอยู่ในเกมมือถือแนวขับรถนะครับ รับงาน ก็จะมีงานหลากหลายนะให้เรารับนะ สังเกตจุดสีเหลืองนะครับ ตัวเกมเป็นของบราซิลนะครับ ไม่มีภาษาอังกฤษ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีอัปเดตโหมด ออนไลน์เข้ามานะครับ ตรงนี้เราสามารถไปปรับแต่งรถได้ นี้เราขับพวก รถบัสนะครับ รถเมล์ รถตำรวจ รถพยาบาลนะครับ ช่างซ่อมเน็ตก็มีนะ สายเน็ตนะครับ เนี่ยให้สังเกต จุดสีเหลืองแบบนี้ครับ นี่น่าจะเป็น ร้านอะไร ร้านขายหนังสือเหรอ กดไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องรถจอดก่อนนะครับ จอดนิ่งๆ เราถึงจะลงรถได้ บนมีหลอดเลือดนะครับ แล้วก็มีอาวุธให้เราใช้ด้วยนะ มีโทรศัพท์นะครับ อ๋อ นี่เป็นซื้อของ มีรถตำรวจนะครับ แต่ว่ารถแบบนี้เราเข้าไม่ได้ใช่ปะ หรือว่าเข้าได้ อ๋อ เข้าไม่ได้นะครับ ต้องไปรับงานที่มันเป็นจุดสีเหลือง เราเจอจุดรับงานของตำรวจแล้วนะ วิธีจะรับงานก็คือกดตรง วอเนาะ วิทยุสื่อสารนะครับ
Atenção, recebemos denúncias de distúrbios e vandalismo. Necessária intervenção urgente.
เปิดไซเรนไปเลย เราได้นักโทษมา เอากลับไปส่ง อ๋อแล้วก็เราสามารถ โบกรถนะครับตรวจรถได้ด้วยนะ
Opa, motorista, habilitação e documento do veículo, por favor.
เหมือนเอาค่า ปรับครับ หาค่าปรับ
Desce do veículo aí que a gente vai fazer o teste do bafômetro aqui com o senhor. Pode descer. O senhor tá liberado aí, viu? Boa viagem.
คนนี้ไม่ได้ทำผิดกฎหมายเราก็เลยไม่ได้ค่าปรับ ข้างบนมีเงินนะครับ
Opa, motorista,
เอาไปซื้อ
habilitação e documento do veículo, por favor.
รถใหม่ๆได้ นะคนนี้
O senhor vai receber essa multa aqui por essa infração, tá bom?
ทำผิดกฎหมายเราได้หนึ่ง ร้อย สามสิบเก้า ตัวเกมก็จะมีพวกทั้งรถยนต์นะครับแล้วก็ รถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ ตอนนี้เราเจอ ท่ารถแล้วนะครับท่ารถเมล์ เราจะขับรถเมล์กัน สามารถเลือกได้ด้วยนะว่าจะขับคันเล็กหรือว่าคันใหญ่นะครับ เอา คันใหญ่ไปเลยแล้วกันไหม แล้วก็เลือกเส้นทาง ไม่ได้ปิดประตูหรอ <coughs> อันนี้น่าจะออกนอกเมืองแล้วนะ เบรกโอ้โหเบรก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  ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ ลองโหลดมาเล่นกันได้เนาะตัวเกมยังเพิ่งเปิดนะครับ บั๊กอาจจะเยอะหน่อย แล้วเดี๋ยวจะมีอัปเดตออนไลน์เข้ามานะครับ